สวัสดีอัพอุนเตอร์อ้าวทำไมปีกกูหักเลยฮะทำไมกูมานี่ปืนลำปีกมันกูหักเลยหญิงฮะหญิงอ่ะ อันนี้ก็คือเราให้เราโดดนะฮะ ซึ่งโอ้ยดอก โอ้ โอ้ ถ้ามึงจะไกลขนาดนี้นะ มึงเสียเวลามากเอาดี เอ่อ มีเต้น อืม เอาทำไมอีนั่นมันเป็น อีนั่นสองกิโลเมตรแล้วอะทำไมกูเพิ่งถึงแบบแค่นี้เองอะ โอ้ย เฮียอะไรเนี่ยทำไมมันจ้ำสูงจังอะ อืม แล้วกูซื้ออะไรได้บ้างจ๊ะ เพื่ออะไรนี่ดอกเพื่ออะไร อืมรอไป วิ ฉันรู้สึกว่านางเริ่มเหนื่อย ฉันรู้สึกว่านางเริ่มเหนื่อยแล้ว ว้ายปุ่ม เด็กเก้าสิบเก้า กูจะบ้าแบบพี่อะไรก็ไม่รู้กูจะบ้า บินเหรอกระโดด เฮ้ยมึง เร็วอะ teleport ไปไหนคะ โอ้มี unlock ด้วยไหมเฮ้ย อีนั้นต้องสองกิโลเมตรอีดอก ใครเป็นคนคิดแบบนี้ขึ้นมา กว่าจะสูงสองกิโลเมตรนี่คือแบบ มันเอาเรื่องอยู่นะแกนะ ว้าว ได้หนึ่งเคเหรอโอ้ยอีนี้มันก็ขึ้นอยู่แล้วเนี่ยว่าอีห่าคือกูไม่ต้องลุ้นเลย นะฮะ แล้วกูสามารถซื้ออะไรได้บ้าง ฮะ โอ้ แล้วมึงเอาปีกมาจากไหนอะหญิง มึงเอาปีกมาจากไหนอะหญิงฮะ อืม มีทุงทุงด้วยเว้ย อืมไม่ได้อันต้องเสีย Robux อีก คือมันไม่ได้ประโยชน์อะไรไงคือกูจะเสียไปทำไมอะ จริงๆนะ อ้าว นี่คืออะไรอะ นกสตาร์ฟเหรออีดอก โหไม่ยังขึ้นไปเร็วจังวะ ดูดิ แบบบรื้อเลยอะ โอ้ยทำไมปีนช้าจังเลย คือแบบยิ่งสูงนางยิ่งช้าไงประเด็นอะ จะถึงสี่แยกละ ดูดิมึงจนจะจนจะแบบจะทะลุออกแมปอยู่แล้วอะ หยอกทองเอ้ย ปีนขึ้นไปลูกอุ้ยขาว ขาวมากตัวละครกู เป็นสีที่พอดีนะแกนะ ไปไปไปสงสารตัวละครกูว่ะ อีดอก จริงๆนะสงสารมันจริงๆนะ ดูดิแป๊บเดียวแม่งแบบจู๊ดไปถึงนี่เลยอะแล้วกูดิ ต้องรออะรอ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 ฉันรอเธออยู่ตรงนี้เทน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  รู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  มันเป็นงานแบบว่าจ้างมากระโดดเฉยๆดอก แล้วมันอยู่ข้างบนทำไมวะ เออแล้วมารอมันทำไมอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ เฮ้ยทำไมอีฉันปีนเร็วจังเลยอ่ะ นั่นอ่ะ โว้ โว้ วิว โอ้ บุม มีการเต้น นี่ไงที่ซื้อปีกอะ อืม กูได้ปีกนี้แล้วเหรอ ต้องเสีย Robux กันเนี่ย บอกเลยว่ากูไม่พอ ไม่พอจริงๆนะจ๊ะ โหมีสัตว์เลี้ยงอะให้ซื้อไปเลยเหรอ อ๋อ สัตว์เลี้ยงนี่คือมันเพิ่มเงินนะครับ ไหนลองมาดูสัตว์เลี้ยงดิ ไม้มีเราเราต้องซื้อไข่มาฟักก่อนอีหอยหลอดอีหอยหลอด หอยหลอดหอยหลอดอ่ะโอ้ อ๋อ โอเค อืม อีบางคนนี่คือมีร่มด้วยเหรอ เออ เลิศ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  ปุ๊บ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 แป๊บเดียวถึงสีแดงแล้วแก อือหือ แล้วคนที่เจิดไปก็คือเจิดไปเลยนะ ประเด็นอะ เริ่มช้าละ ตัวกูเริ่มช้าละ เฮ้ยสีม่วงแล้ว อ๋อ ถ้าเกิดคนแบบว่าปีนเร็วๆนี่คือมันน่าจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นสีแบบ เป็นสีธงอะทุกคน แล้วทำไมทุกคนต้องไม่หยุดหยุดตรงนั้นวะ ฉันงง ทำไมทุกคนแบบไม่ขึ้นไปเลยอะ ขึ้นแบบไปสุดๆไปเลยอะ งง มันมีอะไรเหรอ โอ้โห นี่คือหลุดแมปมานะ เอาดี ตัวกูเริ่มช้าละ โอ้โห คำถามคือมึงจะบินไปคือมึงจะไปเกาะตรงไหนอะ อืม อืม แล้วคนที่มันอยู่นิ่งๆตรงนั้นคืออะไรอะก้อนเมฆอะ หรือนางกำลังกระโดดลงมาเหรอ ขึ้นไปดูขึ้นไปดู เนี่ยคือฉันจะทับนางแล้วเว้ย แต่ฉันไม่รู้ว่านางอยู่ตรงไหนอะดิ อ๋อ มันคือสถิติหรือเปล่า สถิติแบบ เออสูงสุดตอนนั้นนะคือแบบทุกคนแบบตั้งสูงไว้สูงสุดเท่าไหร่ ไปแล้วค่ะ หาบาแล่ไม่น่า หาบาแล่ไม่น่า แบบอีดไปเลยอะแกเออไอ้นี่เหนื่อยละ ไปเลยวิ่งบุ๋ม เอา สี่ร้อยเองเหรอ ทำไมน้อยจังอะ ฉันงง เปิดสิเปิดสิด็อกเหรอได้หมาเหรอไอ้ดอก อยากได้อีกตัวหนึ่งอะ มีทั้งหมามีทั้งมีทั้งแมวอีดอก คุยจริง คุยคุยคุยอะ มีทั้งหมามีทั้งแมวเลยดอก